ลองดูปฏิแต้ม โอ้ อยู่นี่สี่ปรากฏ
โอ้ยอย่ารุดแล้วตัวนั้นนั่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 น
สามเนาะ บรุษบรุษ
มีรุดว่า
เป็นปลากะสุกเลยนะ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็เดินทางเข้ามาป่านะมื้อนี้ มาป่ามื้อนี้ก็ขี่รถจักรมา มากับแม่แตงโมสองคน
สบายดี
มานี่ก็มาแวะเอาหวดหนึ่งเขา กับถ้วยบวงอยู่นี่
เป็นหม้อแกงมันนี่นะ
เกลืองก็เต็มรถ อามานี่ก็คำแล้วนะมื้อนี้ อ่ะเฮามานี่ก็พ่อที่ทีมงานบาซ้อนเพิ่น ทีมงานบาซ้อนเพิ่นสิแวหัน อ้าว ขึ้นมาพี่นะมีแต่ห้อยหมูดุดทั้งหมดรถแถวนี้
มันอ้อดานอ้ออ้อทางเนาะ
อืมหมูมันออกดาน
นี่ข้อมือเอามีกระแตนอะไรแตน
ทีมนี้เข้ามาหาคนนะทีมบาซ้อนเพิ่น อ่าบัดนี้เฮาก็ได้มาฮอดที่พักนะ เฮาสิมานอนนี้มื้อนี้ ส่วนทีมส่วนทีมงานบาซอนเพิ่นนอนอยู่เทิงพู้นนะ ได้เอิ้นได้ยินกันอยู่ดอก อยู่บ่ไกลกันปานใด มาลงมาอยู่แคมป์ห้วยเลย มื้อนี้สิหาใส่หม้องนะมื้อนี้เอาหม้องมานำหลายด่าง โอ้โหน้ำพอดีคักเลยซำนี้ น้ำไหลบ่แห้งบ่ได้เดี๋ยวนี้ หาหม้องกันนะจะเอาลงไปใส่ เปนอน
ไปแล้วบ่งูนะ มันมันหอนโคตรที่แล้วบ่ มันก็ปบเลยเนาะ
เฮ็ดบ่มองนะฮะมันดิ
เออ
หามองลบใส่ก่อน โอ้เห็นละ มีมองอยู่สี่ด่างมานี่ นะฮะหล่อใส่ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำละ เห็นเลย ฮะปลาเนี่ยปลาปลาคอปลากั่งนี่แหละ เห็นหัวโตมัน น้ำใสงามเท่าได โอ้น้ำพอดีพอดีใส่หม่องเลยได้น้ำสันนี้ เพราะว่ามันไหลบ่แห้ง มืดเลยนะตอนนี้ก็ มันอยากมืดเราบ่อยากเห็นปลาบ่ได้ได้ โอ้น้ำใสงามบ่ดีได้ เอาสิใส่อยู่นี่ด่างหนึ่งนะมอง หากระใส่มองแล้วด่างหนึ่งนะ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ เริ่ม มืดแล้วเริ่มสิบ่เห็นหุงเลยได้ ใส่แล้วก็ถือรถปลานะ แต่ว่าเราไปหาใส่ก่อนนะเพราะว่าอย่ามันค่ำก่อน แต่จากมายามตามหลัง อยู่นี่ก็เป็นวังอีกวังหนึ่ง ใส่นี่แหละ อยากใส่ขึ้นฮอตเทิงก็มัน ค่ำเลยบ่ได้เอาหัวโคมมา เลยบ่ใส่นะใส่แถวนี้ไปเลย อ่ะตอนนี้ก็ใส่หม่องแล้วนะค่ำพอดี เอาก็ซื้อมาบอนก่อน มองดังในใส่เลยก็ถือกเลย ถือกลายพร้อมแต่ว่า มันมืดนะมองเป็นมองปลาซิวเขาเลยเมื่อบอนก่อนนะบัดนี้ มองใส่ปุ๊บแล้วก็ถือกปั๊บเลยถือกลายพร้อม อ่าฮอตบอลนะ แม่แตงโมก็ดังไฟลุกขนาดโลด ดังไฟจีมูบ่กระดอนนี่
เนาะ เดี๋ยวไปที่มึง
โอ้จังนั้นไปยามมองถือกละใส่แล้วก็ถือกเริ่มมองนะ
นี่นะ
อืม
ไปกันปล ปะ ปะเนาะ
อืมประจันยามมองฮะละมันถือลายแหละแต่มันบ่มีไฟเลยกลับมาก่อน
อู้นี่หมดแล้วเนาะ
ว่าอยากยามเลยกะ นี่เฮาก็ดังไฟไว้แล้วก็ กางบนอยู่บนเสาไว้จะไปหายามมองก่อนนะบัดนี้
เอาอยู่แล้วก็
โอ้เห็นยังเด้ ตึกเบส
แต่เขามา
เออ ข่อยสิไปยามมองก่อนข่อยเสอะ
พยายามมองว่า
อืม โอ้ถือกเนาะ
คืออดตลอดคือเฉยเขาก็ยังงงอยู่อ่ะ
อืม ตึกเบสได้ปรากฏตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันก็ทึกที่นี่ เขากินก้อนนี้มีถือเนาะ
อืมบ่ถือเขาคิดอยู่นี่ล่ะ คิดกะ
น้ำลายมาใช่ไหมช่องมึงดู
ได้ปลาสองโต
ช่องมึงดูงั้นมีป่ะป้า เอาเรื่อง เห็นปะ เห็นบ่กินนี่เขาเห็นสามโตได้หาเอามาแล้วสอง
บ่เห็น นี่นะมาหอดมอง มองก็ถือกระปุดกระปำอยู่ได้ ตัวนี้มองนี่ถือตัวหนึ่งตัวใหญ่ เอาก่อน อืมลองดู ปฏิแต้ม ปลาสูตรนะบางคนก็เอิ้นว่า นะตัวใหญ่หนึ่ง อยู่นี่นะถือปรากฏทั้งหมดเลยมึงดูได้ มึงดูหาโตหกโตผู้ได้ปรากฏถือบอลเดียวเลย
ที่ก็มีฮะปรากฏ
อืมปุ่นฮะโอ้ตัวใหญ่หนึ่ง ยาม ยามมองแบบบ่ต้องลงน้ำ มึงดูปรากฏนะแต่สะออนถือลายอะไร มาตะ โอ้ อยู่นี่สี่ปรากฏ
โอ้ยอย่ารุดแล้วตัวนั้นนั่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 น
สามเนาะ บรุษบรุษ
มีรุดว่า
สะออนเลยปัดลายอะไรปลาอยู่นี่นะ หักเอียงก็
อืมทางนี้จะปวดลำบาก เอออันมองอันแย่ๆนะบ่อนี่นะ
อืม ถือดีมองนี่นะ เอา
นี่กับพาดูตีก็ชอบค่ะ
ใส่กระสอบ บ่ได้เอาอันกระตามบ่ได้เอาของมา
เดี๋ยว
แต่ยังเด้ทีมนี้
โอ้มาอยู่ไร นี่
มองเจ้าถือปลาดุกตัวบางใหญ่ยังอยู่เทิงนะ
ฮะ
ดีแต่ขออดใจได้
โอ้
<laughs> ปลาดุกตัวบางใหญ่หนึ่ง
ไอ้ที่โตเอาแล้วนี่
บ่ได้ว่าอะไรได้
คือวีอาร์ใช่ไหมเด้อ
บ่แล้วมองไปมองมันเนาะ <laughs> กับกับปฏิแต้มตัวสามสามนี่แหละ
วีเอามาแน่แต่เด้อ เออ
ดังเทิงหาได้
เออ
มองสามสันบ่
สามชั้นนะบ่
เออใช่ใช่
เออ
เฮ้ยเนี่ยกินกันนะนี่
มา โอ้ได้ยังได้งู
เออ
งูยังนี่นะ
สวิงบ่มูสิงมูสิงเนาะ
หน้า
สิง
สิงหน้าอืมเดี๋ยวเป็นได้งู
เห็น เห็นบอกค่อยมานำน้ำมันได้
อ่ะมานบ่อะไรนี่มานแล้วบ่นี่นะ <laughs> ปลาปลาก็ได้หลายเลยเนาะ
มองไปซิวนะมึงเนี่ยยามขากลับนะ
แต่ แต่ดอนได้ไรมาแต่ดอนปลาจ้ะ
พอได้กินปลาเขากะ
อันนี้ก็ได้แล้ว
ว่าได้ปลาขอตัวเดียว
ค่อยไปนะ
กับ
นี่ว่าเอา
ปลาถึกมอง
เจกตาแดงๆอยู่มองเจ้านะ
พอเยอะพวกมองเจ้าแล้วตายแดงอยู่โดนหัดโดนหัดอยู่
<laughs> เอ อยามยามจนบ่หมดนะกะหลายโพด
ปีงจับบ่นะ
กดแล้วปัก
ปักปักอันนั้นนะ
วิ่งกับเรา
นี่ปักมันโดนเลือดอ่อน
ไม่มีเจ็บบ่
อืม
ป่าถือลายลักก็ได้
เยอะ
มีทำปลาดุกบ่
มันยำบรุ
เฮากะมาฮอดบอลอยู่เฮาบัดนี้ ปลาเฮากะ
เกือบ
ได้หลายเติบได้ เอาเอามาให้ในเกิบนะ มีผักขะเมกพร้อมอยู่แคมบอลนี่ผักขะเมกกะ พอดีกินกับแจ่ว ไปนี่ก็ย่ามมองก็ได้ผักตะเปียกนำพอผักตะเปียกเก็บผักตะเปียกนำแล้วก็ไปใส่มองไว้พร้อมได้ ครับ เอาหากะใส่ซองด่างหวังคำนะ
กินหอดทงย่างผมปะ
แม่แตงโมก็กำลังสิปิ้งปลา
หากระเชียบแล้ว
อืม
อืมไม่ปีนกะทับละก็ก็ก็
มาปิ้งปลาบัดนี้ อ้าย เจ็บขนาดปลาดุกปักมือ ออกนำอ้อยหน้าก่อน เพื่อแก้ผิดปลาดุก อ่า
อืมปลาปลาใช่ไหม อืม อืม
ปลาถึกมองกะลายได้ปิดบ่หมดจำปลานะกะ พอดีมากก่อน ปลาดุกปักมือได้มา
เอาอันนี้ไว้จะก่อน เอาอันนี้โลอันนี้
น้ำอ้อยหน้านี่ก็ซื้อมาบ่หลายนะเพราะว่าในผ่านกองบ่ได้มานำ
มันพาวิ่งเนาะ
อืมเพิ่นค่าเวียก ที่จริงนัดกันแหละกับเพิ่นนะ ว่าสิมานำกันมื้อนี้ พอดีค่าเวียกแล้วก็ยา รอบหน้าพู้นแหละ พอดีทางผู้ใหญ่สาวเพิ่นก็ สนับสนุนน้ำอ้อยหน้าแล้วก็ อิหยัง น้ำมัน กับกาแฟ แต่ว่าในผ่านกองทันได้มากอะพอดีรอบหน้าพู้นแหละ จังสิได้ซื้อขึ้นมา แล้วก็มี กับดักหนูซื้อมาแล้วแต่ว่า ยังบ่ได้เอามาใส่เพราะว่ายังบ่ยังบ่มีเวลา โอ้เจ็บขนาดเลย
ปักแห้ง
ปักกับบ่แห้งปานใดปลาดุกปักนะ
ปรากฏนี่ปักแห้ง
แต่เลือด เลือดสัดจากออกเลย
ดึงพวดโลดโอเข้าเมด
เจ็บขนาด แม่นไฟใหม่แล้วนี่โอ้ใหม่แล้วดิเด้
ยินนี่ไม่เลย ลูกพักก่อน
ปิ้งปลาลวกผักจำแจวเนาะ
อืม แล้วก็เมกก็มีนะ เจ้าว่าเฮ็ดเลยนี่นี่
ผัก ผักกระเมกลายเลย
นี่แม่บอกเฮ็ดเพิ่ง
บ่เป็นตะกินดอกยำนี้นะ สิลวกผักตะเปียก
ลูกก็เชียวหม้อหนึ่งเนี่ยมาแกงกะ ให้น้อยหนึ่งหม้ออันดำนะ หม้อหูคนที่ได้เอามา
อันนี้เอามาปะไว้อยู่ป่าเลย
เมื่อขนาดเอาหม้อแกงหน่วยนึงเนี่ยมากับประชามน้อยเนาะ มาปะไว้อยู่ที่กระชามมามาตะนานะหน่วยห้ามห้ามนะ มาปะประจำอยู่ที่สำบาย
อืม ปลาดุกปักกับค้างไฟผัดคือคล้ายๆแหน่ได้
ทางไผ่ดีมันเอาแต่จะไผ่คนนี้โหนดโหนด
นั่งค้างอยู่นี่มัดคืน
เออมันมีรับสุด ได้แล้วมันงอดคือเดียวกับมันตอด
มา
ทางไผ่นะดีมันเจ็บมันเอาแต่ตัวไผ่ไม่ได้
ค้างไฟเลยดีเลย ความปวดก็หายไปเลยคือว่า
ไม่ได้ออกไป
น้ำมันกำลังรุดเดี๋ยวนี้ เราใส่หม้องกับผู้ดีถือ ช่วงอันมือก่อนที่มากับนายพรานกองน้ำมันก็ยังลายกว่านี้ แต่ว่าคนละห่วยกันได้กับที่มานี่ ก็ไปอีกห่วยหนึ่ง ที่ไป ว่าอยากไปใส่หมองนะ
คุยเลย ที่
หวยเตยเด้ น้ำยังร้ายหวยเตยนะ
มาก่อนไปให้เป็น
ออกแต่เตาไฟเจ็บหรือเนาะ อันนี้ก็ลวกผักตะเปียกนะ ลวกผักตะเปียกปีกปลาแล้วก็แจ่วมื้อนี้ สุกเลยนะลวก ลวกผักกะ ลวกผักตะเปียก โอ้ พอดีเลย โอ้เจ็บมือขนาด เขาแหละผักตะเปียกก็คือว่าแซ่บเด้อ ปิ้งปลากะสุกเลยนะ ส่วนตัวนี้จี่เอา เราจะกินไว้ไปแห้งนานสุก อันนี้ก็สุกละ ตั้งแม่ตั้งหม้อกับตำแจว ของกินเฮา มีท็อปปิ้งปลาแล้วก็ ผักขะเม็กอันนี้ แล้วก็ ดอกผักตะเปียก กับแจวนะ เขาก็เอามาเป็นซองห่อพอ ตำบิดเขาว่าขอสิมาผู้เดียวอ่าขอสิมากับนายพรานกองแต่ว่า นายพรานกอง ข้าเวียก แม่ก็เลยว่าเอาแม่แตงโมมานำ เจ็บมือ ข้างถนัดเลยนะ ข้างซ้าย ถือปลาดุกปัก ออกแต่เตาไฟแล้วก็ปวดนึบๆเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ปิ่งปลานี่กัน ยันกินบ่หมดดอก
ผมคือ
ลองปิ่ง
สาวไม่ได้มานำสาวมานำเจอมัด
มานำเพิ่นก็จ้องปิ่งปลาดุกเลยเลย
อืม
พอดีได้
มัก มักจำ
ได้ปลาดุกพอดี โอ้เป็นไงคักอันนี้ เจ็บมือ
ตอนนี้ปีอมโพนตัว
มามาทุกคนกินข้าวนำกัน ปิ้งปลายำแจวมานี่ มันคักแล้วปลายำนี่ ผักตะเปียกนี่บ่กินแต่รสละว่า
มันเป็นยำอะไรยัง
อืม มาปลาน่ะดุอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงมาหามัน ผักตะเปียกหวยหวยหวยนี่หลาย อ่ากินข้าวแล้วนะบัดนี้ ยังข้าวแม่แตงโม กำลังกินอยู่ กินบ่หมดตำปิ้งปลากะ
ป่าเดือนน้ำมดไม่ยากไปเถอะ
อิ่มก่อน ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วนะ มาค้างมือก่อนพอเจ็บ ออกจากกันเตาไฟเลยเจ็บ ค้างไฟแล้วไข้ๆแหน่คือว่า อ่า ตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะก็สิได้พักผ่อนซะก่อน ดึกๆจักหน่อยคันเช้าเจ็บมือก็สิไปหาการมื้อนี้ เอาแหละคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่